สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎ์พลัฏฐ์มีศรี ในนามประธานชมรมคอเพลงนครปฐม สถานีวิทยุกระจายเสียง เอ็น ที เรดิโอ เอฟ เอ็มเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
ชมรมคอเพลงนครปฐม
ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลธรรมศาลา
ทุกคนนิยมชีวิตเส
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
รี
เป็น
ชอบการร้องรำทำเพลงสนุกคืนเพลงงานดนตรี
ลูก ของพ่อหลวง
อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
เมื่อ ในหลวงเสด็จสวรรคต
มุ่งพาชีวิตอย่างจิตอาสา
เมื่อวัน พฤหัสบดีที่ สิบสาม
มุ่งพัฒนานำสารพัน
ตุลาคมที่ผ่านมา ในฐานะที่เราเป็นลูกของพ่อหลวง
เพียงมองสบตารู้ใจ
รู้สึกอะไร
ค่านิยมไทยสุดสำคัญตามรอยราชันสร้างสรรค์เสน่ห์
เสียใจ ไม่อยากให้ พระองค์ท่าน จากพวกเราไป
ชมรมขอเพลงเบิกบานหรือไทยมากมายน้ำใจสนุกครื้นเครง
แต่ด้วยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เราก็ต้องทำใจ จำคำที่ พระบัณฑูรของ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ร่วมสร้างทางฝัน
ทรงบอกพวกเราว่า
อย่างคนกันเอง
ให้ดำเนินชีวิตตามปกติ
ยินเสียงบรรเล
เสมือน
งบทเพลงซาบซึ้งถึงใจ
ในหลวงของเรา ยังอยู่
คิดดีทำดีจิตมีกุศล
ผมใช้เวลาแต่งเพลง ทรงสถิตในใจ
ปฏิบัติตนสมเป็นคนไท
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่
ย
ตุลาคม
เคารพกฎหมายได้ก่อนเข้าถึงบวรสบายใจนี่คือหลักชัยชมรมคอเพล
จนถึงวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คิดว่าเนื้อหาในบทเพลงก็คงจะลงตัวแล้วนะครับ
ง
ซึ่ง อยากจะอ่านให้ฟังก่อนครับ เพลงทรงสถิตในใจ เวลานี้เป็นสุดที่อาลัย ด้วยชาวไทยหมองในกมล พระเจ้าอยู่หัวทรงสิ้นพระชน พ่อภูมิพล
ชมรมคอเพลงเบิกบานหรือไทย
ยังพระชนแปดสิบเก้า ปี พ่อทรงงาน
มากมายน้ำใจสนุกครื้นเครง
ปูพื้นฐานนิยม ให้สังคม รื่นรมสุขี
ร่วมสร้างทางฝัน
ทรงพระปรีชาพระบารมี
อย่างคนกันเอง
ครบเจ็ดสิบปี
ยินเสียงบรรเล
พ่อทรงชี้
ง บทเพลงซาบซึ้ง
สายกลางยิ่งยัง
ถึงใจ คิดดีทำดีจิตมีกุศล
ทรงสถิตในใจ รวมความอาลัยมาเป็นพลัง ใช้ศาสตร์ศิลป์
ปฏิบัติตนสมเป็นคน
ของภูมินทร์ประทัง
ไทย
ใช้ชีวิตพอเพียงกิจจีรัง
เคารพกฎหมายได้ก่อนเข้าถึงบวรสบายใจ
อสงไขยครั้ง ว่ารักพ่อ ก่อกำลังใจ
นี่คือหลักชัยชมรมคอเพลง
เวลานี้เป็นหัวทีของลูก ตั้งใจปลูกต้นรักชาติไทย เทิดองค์ราชันณสวรรคาลัย ตามรอยทรงชัยลูกหลานไทยไม่ไร้แผ่นดิน ตั้งใจไว้ว่าวันเนี้ย ผมก็นัด สมาชิกชมรมคอเพลงนครปฐม มาร้องเพลงทรงสถิตในใจสดๆเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นนะครับที่ บ้านผิงผิง ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในความรู้สึกอะไร เราก็เป็นชมรมเล็กๆนะ อยู่ที่นครปฐม เห็นพลังประชาชนที่แสดงออกถึงความอาลัยพ่อหลวงก็ ปลื้มใจแทน ทุกๆหน่วยงานทุกๆท่านนะครับที่ ได้แสดงออกผ่านสื่อต่างๆนะครับ ด้วยใจ อันนี้ขอชื่นชมขอชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะชื่นชม รัฐบาล ของท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ด้วยความศรัทธา ด้วยความจริงใจนะครับ ก็ต้องไป เอาเนื้อเพลงเนี่ยฮะไปที่ร้านทำไวนิลเพื่อที่จะได้ทำเป็นป้ายไวนิลใหญ่ๆ ให้ สมาชิกได้ได้เห็นเนื้อร้องที่ชัดเจนนะครับนะ เราก็จะใช้ดนตรี จากเพลงคนดีของลูกนะครับซึ่งซึ่งทำไว้ใน ในในในความเร็วที่ มีกำลังใจนะมีกำลังใจ แล้วก็ปรับให้ช้าลงมาปรับให้ช้าลงมาแม้ว่า เราจะอะไร เสียใจมากมายนะครับอย่างที่ทราบกันอยู่ แต่จุดที่เราจะต้องนำพาประเทศของเราประเทศของไทย ให้ผ่านพ้นไป ก็ต้องให้ พระองค์ท่าน ทรงสถิตในใจของพวกเรานะครับ แค่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะครับนะ ลูกหลานไทยไม่ไร้แผ่นดินแน่นอนนะครับ ทรงสถิต ในใจ
แม่บอกว่าได้หลายพันนี่
เอา
นั่งลำบาก ฝากเบอร์ไปแล้วตะกี้เนี่ย
สวยแล้วตัวกลางตัวกลางต่อไป
โอ้ย
ลง
ำลังใจ เวลานี้เป็นวันดีของลูกตั้งใจปลูกต้นรักชาติไทยเพื่อองค์ราชันน้ำสวรรค์ไทยตามรอยทรงไทยลูกหลานไทยให้ได้แผ่นดิน